โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของข้อ สาม นะครับผม ก็คือถ้าเราอยากได้ สองร้อยห้าสิบ millisec นะครับผม เราก็ใส่ สองร้อยห้าสิบ ที่ timer delay นะครับผม แล้วก็จะได้เขามาเท่านั้นนะครับผม ก็เขาเท่านั้นนะครับผม มาใส่ในตัวโค้ดนะครับผม ก็จะได้เท่านั้นนะครับผม แล้วเราก็รันเลยนะครับ
เอ่อวงจรก็ลองต่อต่อดูแล้วกันนะแรม
ต่อไปเราก็จะเปลี่ยน time delay นะครับผม
เอ่อผมแนะนำนะ อ่า
เป็น พันห้าร้อย millisec นะครับผม ก็ได้เขาเท่ากับประมาณนี้นะครับผม เอาเขาเท่านี้นะครับผม ไปใส่ใน set count นะครับผม
พี่วัดรออยู่พี่วัดรออยู่ครับเร็ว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 นี่เดี๋ยวเดี๋ยวของหมดไม่ใช่อะไร
ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม
ของจะหมดแล้วพี่เก็บนะครับ
ต่อไปเราจะเซตเอ่อ
ตอบพิธีก่อนเลย
time delay เป็นสามพัน
หนึ่งสามแปดสามตัวสองสี่สี่สามเจ็ดสี่สามเจ็ดสาม
นะครับผม มาก็คือ สามวินะครับผม ก็ได้เขาประมาณหมื่นแปดพัน
หกสองหกสี่
ก็เขาหมื่นแปดพัน ไปใส่ใน
แอล ดี ด้วยก็เอา
โค้ดเหมือนเดิมนะครับผม
เพราะ แอล ดี นี่ทดสอบเองนะทดสอบเพราะว่า
มันก็
เราต้องทำอะไร
จะออกมาเป็นช้าประมาณนี้นะครับผม ก็คือทุกๆสามวิก็จะนับเปลี่ยนนะครับผม
เลย